โอ้ นี่ไม่ก็ นี่โตเกียวหรือฮอกไกโดกันแน่เนี่ย โอ้โห หนาวมาก แล้วก็หิมะก็ตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้โห ดูพื้นถนนก่อน ดูรถนะครับ โอ้โห แบบว่าหนาจริงๆ แล้วก็ตกหนักจริงๆ ตกหนักของวันเลยนะฮะ อันนี้รถขยะนะครับ อันนี้โอ้โห พื้นที่มันหนามาก เราจะไปเหยียบดูนะครับว่ามันลึกไหม ดูนะครับ โอ้โหโอ้โหปึ๊บ โอ้โห ลึกมาก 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 เดี๋ยวดูคนก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โตเกียวนะครับ วันนี้ก็หิมะตกมากนะครับ นั่นก็คือรายงานสดจากกรุงโตเกียวนะครับผม โอ้โห